สวัสดีครับ สมชาย ไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการทำปลาฉลาดปลาตองหรือปลากายเนาะ ที่เราจะได้แต่เนื้อนะครับ ทำยังไง เราจะได้แต่เนื้อ เราก็จะมาแนะนำวิธีการทำกันเนาะ มาดูวิธีการแล่ ปลาฉลาดเนาะ แล้วก็จะใช้มีดนี้ต้องคม ต้องคมนะครับ มีดต้องคม แล้วก็จะ ปาดตรงหางนี่ก่อน ระวังมือด้วยนะครับ แล้วก็จะมีของเราก็จะมีสันหลังตรงนี้เนาะ เราก็จะให้เราแล่บริเวณสันหลังเพราะว่าข้างในเขาจะมีกระดูกบังคับ มีดเราไว้อยู่ เราก็จะปาดนี่เลยนะครับเนาะ ปาดตรงนี้เลย แล้วก็ค่อย เอาปลายมีดนี้กรีดไป จะมีกระดูกเนาะข้างในเราก็ มันจะมีส่วนกระดูกของเราบังคับมีดเอาไว้อยู่ นะครับ นะครับแล้วก็จะกรีดตรงนี้ นะครับ กรีดตรงนี้ นะครับอย่างนี้ ตรงนี้เขาจะเป็นไอ้เหงือกส่วนเหงือกของเขาจะติดกระดูกที่กระดูกมันก็ตรงนี้ก็จะติดกัน เราก็พยายามปาดตรงนี้ไว้ นี่ปาดตรงนี้ออกไว้ แล้วก็มีดนี่ก็กรีดตรงนี้เลย นี่ นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้แต่ ส่วนที่มีเนื้อ แล้วก็กรีดให้สุดเลย เห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็พลิกอีกข้างหนึ่ง ปลาตัวนี้มีไข่ด้วยนะครับ เห็นไหมไข่เหลืองๆไข่ แต่เราไม่เอาไข่นะครับ เราเฉพาะเนื้อมัน นะครับ อันนี้จะมีกระดูกมันจะปาดยากนิดหนึ่งแล้วก็จะปาดอย่างนี้เห็นไหมครับเราจะปาดจะให้มันติด กับเหงือกของมันมันจะมีกระดูกที่ต่อกับหนังของมัน เราจะแล่อย่างนี้นะครับ ถ้าใครได้ปลาฉลาดปลาตองหรืออะไรพวกนี้ ไม่รู้จะทำอะไรกินเนาะเราก็ ขูดเอาแต่เนื้อ แล้วเอามาลาบก็ได้ ลาบเหมือนในหมูเรานะครับเอาไปคั่วให้สุก แล้วก็ใส่ เครื่องหอม ข้าวคั่วอะไรก็เหมือนที่เราทำลาบหมูทั่วไปก็จะอร่อยเหมือนกัน หรือจะเอาไปแบบ ย่างเสร็จแล้วก็เอาไปลาบเหมือนปลาดุกเนาะแต่ใครเคยย่างลาบปลาดุก ก็จะรู้ดีเนาะว่าเขาทำยังไง หรือจะเอาไป ย่างตากแดด แล้วเอาทำเป็นปลาผงก็ได้ ปลา ฉลาดนี้ เป็นปลาที่เนื้ออร่อยนุ่ม ทำเป็นไอ้ ทอดมันปลาก็ได้เราเอาแต่เนื้ออย่างนี้เนาะเราจะเอาไปทำทอดมันปลาก็ได้ นี่เราก็กะว่าจะเอาไปแบ่งทาบทำ รอบไอ ทอดมันปลาแล้วก็จะแบ่งเป็นเอาไปลาบ ด้วยเนาะ คนไหนที่จะก้อยก็ก้อยได้เป็นแบบก้อยดิบเนาะแต่ผมไม่เคยทำเนาะเพราะว่า ผมไม่เคย กินดิบ แต่นี้ผมก็จะมาวิธีการขูดเนาะนี่ที่เมื่อกี้เนาะ ลืมไปนี่ที่เราขูดแล้ว ที่เราไอ้ปาดเอาแต่เนื้อแล้วแล่เอาเนื้อแล้วไอ้แล่เอาไอ้เรียกว่าปาดเอาสันหลังเตรียมพร้อมที่จะขูดเอาเนื้อมัน เราก็ได้เยอะอยู่เนาะ เราได้เยอะเราหาปลาทุกวันเราก็ได้ปลาเยอะทุกวันเนาะ แต่บางทีเราอาจจะไม่ได้ถ่ายทำตอนที่เราหาปลาให้เพื่อนๆดู นี่เราก็จะมาขูด ปลานี้แต่ละพื้นที่เขาจะเรียกปลาไม่เหมือนกันเนาะ บางคนเขาก็จะเรียกปลาฉลาด ปลาตอง ปลากายเนาะแล้วแต่ปลากายส่วนมากก็จะมีพวกจุดลายดำหรืออะไรพวกนี้ เนี่ยก็แล่อย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมเวลาเราขูดเนาะ เราก็ขูดอย่างนี้แหละ เขาจะมีกระดูกติดแต่ในหนังอย่างเดียวเนาะปลาพวกนี้เขาจะไม่ติดกับเนื้อเราถ้าเราขูดอย่างนี้ มันจะติดแต่กับหนังของเขาไว้แล้วก็เวลาเราขูดเราก็จะได้แต่เนื้อ มือผมอาจจะไม่ใส่ถุงมือเนาะเพราะว่าผมทำกินเองผมไม่ได้ทำขาย เราทำให้กินเองเนาะเราทำเสร็จแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ อย่างเราเช็ดทำทอด ไอ้ทำทอดมันปลาเนี่ยเราก็เอาไป แช่ตู้เย็นเอาไว้ไว้กินหลายๆวัน เป็นเนื้อปลาที่อร่อยเราไม่อยากจะขายเนาะเพราะว่ามันจะหายากอยู่เหมือนกัน ปลาฉลาดนี่มันหายากเนาะเราก็ต้องทำไว้กินเองไว้กินหลายๆวันเนาะเป็นเนื้อปลาที่อร่อย แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่ง นี่ด้านหนึ่ง นะครับเราจะขูดได้แต่เนื้อล้วนๆเลย เนื้อไอ้กระดูกของเขาก็ติดแต่ในหนัง มันจะไม่มาในนี่นะครับมันจะไม่มาติดกับเนื้อเรา อาจจะลื่นนิดหนึ่งเพราะเราทำมาหลายตัวแล้ว เห็นไหมครับ มันจะได้แต่เนื้อล้วนๆแล้วก็เอามือรีดใส่ตรงนี้เลย ถ้วยเอาไว้ ใครดูอาจจะดูเหมือนไม่สะอาดเท่าไหร่นะเพราะเราไม่ได้ สนใจนะเพราะว่า เราทำกินเอง เนาะ แต่ตรงนี้ที่เป็นกระดูกตรงนี้เนาะ ที่เป็นกระดูกตรงนี้นะ เราก็ขูดเอาเหมือนกันเนาะนี่ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเนื้อนะมีเพราะว่าเรา มันจะไม่ติดไปทั้งไอ้กับหนังตรงนี้ทั้งหมด มันจะติดอยู่ในกระดูกอยู่ เห็นไหมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับมีแต่ ติดมีเหลือแต่หนังเนาะหนังติดกระดูกนี่กระดูกของเขาส่วนกระดูกของเขาอยู่ตรงนี้ หนังเขา อันนี้ก็ส่วนกระดูกตรงที่โครงสร้างของเขาตรงนี้ ถ้าใครสน เสียดายก็เอาไปต้มกินน้ำซุปมันก็ได้เนาะ แต่เราไม่เอาเนาะเราจะเอาไปทิ้งเลยเราเอาไปฝังดินเอาไว้ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นลักษณะที่เราขุดเรียบร้อยแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ตัวนี้เราก็ทิ้งเราไม่เอาเราทิ้งเลยไข่นี้เราก็ถ้าเสียดายก็เอาก็ได้เนาะแต่ผมไม่เอาผมจะทิ้ง ก็ ทำง่ายๆเนาะเพื่อนเพื่อนทุกคนตรงไหนก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ทำตามเราได้เนาะ อันนี้ดูเนื้อที่เราทำเรียบร้อยแล้ว เห็นนะครับได้แต่เนื้ออันนี้ก็ประมาณ5 ตัว5 ตัวกับตัวนี้เนาะ ที่เราขูดอยู่5 ตัวนี่ตัวนี้ที่เราทำไปแล้ว ตัวนี้ที่เราทำไปแล้วนี่4 ตัวนี่ก็อีก1 ตัวเป็น5 ตัวนี่เห็นไหม <coughs> เนื้อปลามันก็ได้เกือบเยอะมากพอควรเนาะเนื้อพวกนี้เวลาเราทำสุกไปของเขาจะฟู ดูนี่เหมือนน้อยๆแต่เวลาเราทำไปจริงมันจะฟูมากเลย ถ้าขนาดนี้กินครัวใหญ่ๆยังไม่หมดนะขนาดนี้ถ้าเราไปลาบเนาะ ถ้าทำปลากายแล้วก็ ถ้าทำทอดมันปลากายแล้วก็ เก็บไปใส่ตู้เย็นได้กินนานก็ได้เยอะเหมือนกัน
7 นาทีกว่าแล้ว
แค่นี้เนาะก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเนาะ ส่วนคนเพื่อนคนที่ติดตาม แตงโมของเราอยู่ก็ รอก่อนเนาะเพราะว่าเราให้พายุมันหมดไปก่อนก็น่าจะได้ปลูกช่วงประมาณกลางๆเดือนตุลาเนาะ แค่นี้แหละครับยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ